สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาแก่ฝุ่นกันนะครับเนาะ สตาร์ทรถไถกันเลย ฮอดนาแล้วครับ บัดนี้ครับผม ทางเข้านาวิวธรรมชาติดีคักขนาดครับผม อันนี้ก็เอาลวดหนามออกก่อนนะครับ บ่ซั้นนี่งัวเวลาปล่อยมานามันสิเข้าในป่าหญ้านะครับเนาะ ขี่เข้าไปในป่าหญ้ากันเลย โอเคครับ บัดนี้ก็ถึงหม่องที่เฮาสิเอาฝุ่นลงแล้วบัดนี้ ก็เปิดฝาท้ายออกนะครับ ก็เอาพลั่วเอาบักจกลงนะครับเนาะ นี่ก็สะ สะ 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 ยายให้มันทั่วป่าหญ้าเฮานะครับ หม่องใดบ่ทั่วก็สังเกตให้มันดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นฝุ่นแห้งเนาะ บ่คือฝุ่นเปียก คันฝุ่นเปียกนี่มันสิเห็นได้ง่ายเนาะ เพราะว่าฝุ่นแห้งนี่ยายไปแล้วมันก็สิเป็นไปนำลม เราต้องเบิ่งให้ดีครับ ว่าหม่องใดที่เฮายายแล้ว หม่องใดที่เฮาทันได้ยาย คันหม่องใดมันทั่วแล้วเฮาก็ขยับรถไปอีกนะครับเนาะ กะว่าเฮาสาดฝุ่นให้มันถึงกันกับหม่องที่เฮาจอดว่าหั่นนี่นะครับเนาะ ได้แล้วเฮาก็สาดฝุ่นคือเก่าล่ะครับ ยายไปอีกเรื่อยๆ นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับ ฝุ่นเฮาก็ปิดฝาท้าย ขนของ เช็คเบิ่งว่าเฮาลืมหยังบ่นะครับ กลับบ้านบัดนี้ ฮอดบ้านแล้วครับบัดนี้ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ